หนูว่าเป็นเซลล์ฝ่ายขายอะพ่อ แต่งตัวนะสวยด้วย
ลุงบอกว่าเขาทำงานตำแหน่งอะไรนะครับ
เป็นพนักงานฝ่ายขาย
ไม่มีอ่ะมีแต่ชื่อออมแต่ว่าเป็นแม่บ้าน
พ่อมาได้ไง
ออม ทำไมหนูต้องโกหกพ่อด้วยล่ะลูก
ฮัลโหลพ่อ หนูได้งานแล้วนะ เป็นบริษัทใหญ่แถวลำลูกกาคลองสองอะพ่อ ถ้าพ่อนั่งบขสมานะ ตรงตีนสะพานอะจะเจอบริษัทใหญ่มาก แต่นั่นไม่ใช่บริษัทหนูนะพ่อ เข้าไปอีก50 เมตรอะก็จะเจอเลย สวยมากพ่อ ตำแหน่งเหรอพ่อ หนูว่าเป็นเซลล์ฝ่ายขายอะพ่อ แต่งตัวนะสวยด้วย โอ้ยพ่อ จะมาหาหนูเหรอ โอ้ยพ่อมาไม่ถูกหรอก เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวหนูอ่ะจะส่งเงินไปให้ เดือนแรกหนูให้ครึ่งนึงก่อนนะพ่อ เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่อ่ะ จ้า ไม่ต้องเป็นห่วง พ่อ วันนี้เงียบเหงาจังเลยเนาะ ทั้งบริษัทมีเราอยู่สองคน
ใช่พนักงานเขาไปสัมมนาที่สระบุรีอะอาทิตย์หนึ่งแต่เห็นว่าบอสเขาไม่ได้ไปด้วยนะ
ไม่รู้ว่าสักวันหนึ่งเราจะได้มีโอกาสไปสัมมนากับเขาบ้างหรือเปล่าเนาะ
โอ้โห เรามันพนักงานระดับล่างอย่าไปเพ้อฝันเลย
โห เออพี่เป็นรปภที่นี่นานหรือยังอะ
จะปีหนึ่งได้แล้วมั้งถามไม่เหรอ
เปล่า แค่อยากรู้ว่าพนักงานอย่างพวกเราอ่ะจะมีโอกาสได้โบนัสปะ
ไม่รู้เหมือนกันยังอยู่ไม่ครบปีเลยแต่ว่าเงินแตะเอียได้นะ2,000
โหตั้ง2,000แน่แสดงว่าบริษัทห่วงใยพนักงาน เออ ขอบใจนะพี่ เดี๋ยวหนูขึ้นไปเก็บขยะบนห้องบอสก่อน
เออไม่เป็นไรเราอยู่บริษัทเดียวกันอะไรช่วยได้ก็ช่วยกันไป
ขอ อนุญาตค่ะ
เชิญครับ
ขออนุญาตทำความสะอาดค่ะบอส สะดวกไหมคะ
ได้สิ ตามสบายเลย
ขอบคุณค่ะบอส
เออ พอดีเลย ผมมีอะไรจะให้คุณช่วยหน่อย
อะไรเหรอคะบอส
วันนี้พนักงานผมไม่อยู่เลย คุณช่วยตรวจเอกสารให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
แล้วหนูจะทำเป็นเหรอคะบอส
ไม่ยากหรอก มันมีแคตตาล็อกต้นฉบับอยู่ คุณก็ตรวจตามนั้นแหละ เดี๋ยวผมจะให้พิเศษคุณด้วย
จริงเหรอคะบอส
จริงสิ
เอ๊ะ โทรศัพท์ลูกค้าเข้า พนักงานก็ไม่อยู่ด้วย จะรับดีไหมเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ บริษัท วีคิดสมาย เอนจิเนียริ่ง รับสายค่ะ ฮะ จะซื้อแผงโซล่าเซลล์10 แผง อะไรนะคะ จะคำนวณอินเวอร์เตอร์
ไม่ต้องกลัว คุณมีข้อมูลอยู่ในมือ คุณจะไปกลัวอะไรล่ะ
แต่ออมไม่รู้เรื่องโซล่าเซลล์เลยนี่คะบอส แล้วลูกค้าเขาก็ถามเยอะมากๆเลยอะค่ะ ออมนี่สั่นไปหมดเลยค่ะบอส
ลูกค้าเขาไม่ใช่ปีศาจนะ เขาเอาเงินมาให้ เอางี้ ถ้าคุณขายได้ ผมจะให้ค่าคอมมิชชั่นคุณ
จริงเหรอคะบอส
จริงสิ
ออมจะพยายามค่ะ ถ้าแผงโซล่าเซลล์นะคะ ออมจะจัดเป็นชุดประหยัดให้เลยค่ะ ในชุดก็จะมีอินเวอร์เตอร์นะคะ แบตเตอรี่แล้วก็ switching ค่ะ พร้อมค่าติดตั้งของเซตนี้จะอยู่ที่ 125,000 บาทค่ะ อันนี้เป็นราคารวมค่าติดตั้งแล้วนะคะคุณลูกค้า สนใจไหมคะ ได้ค่ะ คุณลูกค้ารับนะคะ เดี๋ยวออมทำใบเสนอราคาให้นะคะ รบกวนขอชื่อลูกค้าหน่อยค่ะ คุณสมศักดิ์นะคะ ที่อยู่ด้วยค่ะ จังหวัดกรุงเทพนะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวออมจัดส่งให้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไง วันนี้ขายได้กี่เจ้า
สามเจ้าค่ะบอส
โอ้ เป็นไง ยากไหม
ก็ไม่ยากนะคะ ตอนแรกอะออมนึกว่าเป็นเซลล์จะยากกว่านี้อีก ชิวๆค่ะบอส
เก่งมาก อันนี้ผมซื้อสเต็กมาฝาก ช้อนอยู่ในนี้นะ ผมเอามาให้แล้ว
ขอบคุณค่ะบอส
ครับ ตามสบายนะ ทานตรงนี้ได้เลย
ค่ะบอส โอ้ สเต็กซะด้วย โทรบอกพ่อดีกว่า ฮัลโหลพ่อ เห็นในไลน์ที่หนูส่งไปให้ยัง เสียดายอ่ะพ่อเปิดกล้องไม่เป็น แล้วพ่อกินข้าวยัง พ่อ ชุดยูนิฟอร์มหนูสวยปะ จริงสิพ่อ ชุดหนูเอง ก็นั่งที่โต๊ะของหนูอ่ะโต๊ะประจำตำแหน่งอ่ะพ่อจ้าพ่อ งั้นเดี๋ยวออมกินสเต็กก่อนนะ รักษาสุขภาพด้วยนะพ่อ รักพ่อนะ
เอ๊ะ ใครมา ลูกค้าเหรอ
ใช่ป่ะนะ
เอ้า มาหาใครเหรอครับลุง จะมาซื้อแผงโซลาร์เซลล์เหรอครับ
ที่นี่ใช่บริษัทวีคิดสมาย เอนจิเนียริ่งหรือเปล่าลูก
อ๋อ ใช่ครับ แล้วลุงจะมาทำอะไรเหรอครับ
ลุงจะมาหาลูกสาว
ฮะ ลูกสาว
ใช่ใช่ ลูกสาวลุงอ่ะทำงานอยู่ที่นี่ โอ้ยบริษัทสวยมาก
ลุงพนักงานวันนี้ไม่มีใครเข้ามาทำงานหรอกลุงมาผิดออฟฟิศหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอก ลูกสาวลุงอ่ะมาทำงานที่นี่ ได้ไม่ถึงอาทิตย์หรอก ลุงอ่ะจะมาเซอร์ไพรส์เขา
ผมพูดจริงๆนะลุงที่เนี่ยไม่มีใครเขาอยู่หรอกมีแค่ผมแม่บ้านแล้วก็บอส ว่าแต่ลูกสาวลุงชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวผมค้นประวัติให้ก็ได้
ลูกสาวลุงอ่ะ ชื่อออม
ฮะ ออม ลุงบอกว่าเขาทำงานตำแหน่งอะไรนะครับ
เป็นพนักงานฝ่ายขาย
ไม่มีอ่ะมีแต่ชื่อออมแต่ว่าเป็นแม่บ้าน
เฮ้ยเขายังถ่ายรูปมาโชว์ลุงอยู่เลย
ลุงไม่เชื่อผมเหรอ เดี๋ยวใกล้ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเขาต้องเอาขยะลงมาทิ้ง นั่นไงลุงพูดไม่ทันขาดคำ
ออม
เอ้ย
ออม
พ่อ พ่อมาได้ไง
ออม ทำไมหนูต้องโกหกพ่อด้วยล่ะลูก
พ่อ หนู ไม่มีเจตนาจริงๆหนูกลัวพ่อจะเป็นห่วง พ่อจะอาย ที่หนูมาทำงานเป็นแม่บ้าน
ออม พ่อไม่เคยเสียใจไม่เคยอาย ที่หนูทำงานเป็นแม่บ้าน แต่พ่อเสียใจที่หนูโกหกพ่อ
เขาไม่ได้โกหกหรอกครับ ลูกลุงเขาเป็นพนักงานฝ่ายขายจริง
บอส
ๆนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ลูกสาวของลุง จะมาทำงานในตำแหน่งฝ่ายขายของบริษัทผมอย่างเต็มตัวครับ
บอส บอสคะ แต่หนูไม่มีวุฒิการศึกษานะคะ
วุฒิการศึกษาสำคัญก็จริง แต่ที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือความขยัน กระตือรือร้น และใฝ่ที่จะเรียนรู้ สิ่งเหล่านี้สำหรับผม มันสามารถทดแทนวุฒิการศึกษาได้ ยินดีด้วยนะสำหรับตำแหน่งใหม่
ขอบคุณค่ะบอส พ่อ หนูไม่ได้โกหกพ่อ หนูได้เป็นพนักงานฝ่ายขายแล้วเย้
ดีใจด้วยนะลูก
โอ้โหยน้ำใบไม้ก็เหมือนเหมือนกันนะเนี่ย
อยากกินนะคะ
เอ้ย โอ้ยรับมาก็ขวดละ7 บาทขาย10 บาทได้กำไรแค่3 บาทเอง
เร็วๆสินิชา
โอ้ยแคบอยู่อย่าเล้งนะ
อ้าวหมดหรือยังล่ะ
หมดแล้วค่ะ
พี่เบาเอาวางไว้ในนี่
เออ
แคบๆฮิตมันนะ
เอาวางไว้นี่ก่อนก็ได้
นี่นะคะบิน 840 บาท
อ้าวเดี๋ยวโอนตามไปนะบอกเฮียด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวบอกเฮียให้หน่อยสิลดเหลือขวดละ5 บาทได้ไหม7 บาทอะฉันแทบไม่ได้อะไรเลยนะ นะ ไม่นั้นฉันไปรับเจ้าอื่นนะ
ใช่ต้นทุนมันสูงส่งให้กระทู้เหรอ เจ้าอื่นเขาส่งแพงกว่านี้อีก
นิชาใจเย็นๆพี่ตอนนี้ดอกเก๊กฮวยกำลังขึ้นลดราคาคงไม่ได้หรอก
แหมค้าขายกันมาตั้งนานลดแค่นี้ก็ไม่ได้
เอามาค่ะลูกค้ายังไม่จ้าวันนี้
อ้าวสวัสดีครับคุณนายก็เรื่อยๆแหละครับคุณนายจะเอากี่ขวดดีครับวันนี้
หลายขวดอยู่ว่าจะซื้อไปบริจาค
อ๋อได้เลยครับ เอาสัก10 ขวดหรือ20 ขวดดีครับ
ว่าจะสั่งสัก1,000 ขวด
5,000 ขวด
ฮะตั้ง1,000 ขวดออเดอร์เพียบเลย
รวยแล้ว
2 วันทำทันไหม
ทันอยู่แล้วครับ
อ่ะ นี่จ้ะ
ครับ
เดี๋ยววันที่มาเอาฉันโอนจ่ายนะ
ได้เลยครับ
ไอ้ยะน้องดาวแบบนี้ตัดหน้าเลยดีไหม
เอ๊ะจะดีเหรอนิชา
ดีดีสุดๆเลยนะน้องดาวตั้ง1,000 ขวดเลยนะ
เฮ้ยจะมาตัดหน้ากันได้ยังไงเขามาสั่งฉันนะไม่ได้มาสั่งพวกเธอ
นั่นน่ะสินิชาทำอย่างนี้มันน่าเกลียดนะ
ก็ได้ โอ๊ยวัยรุ่นเซ็ง
เฮ้อนิชาเอ้ย พี่คราวนี้หนูต้องมัดจำนะเพราะมันตั้ง1,000 ขวดเฮียไม่น่าให้ติด
มาจงมาจำอะไรเฮียเขาไม่ให้ติดก็เรื่องของเฮียเขาสิมันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ
พี่ต้องทำน้ำเก๊กฮวย1,000 ขวดไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่แล้วทำไม
ก็หนูต้องทำให้พี่ไง
ใครบอกว่าฉันจะให้ร้านเธอทำให้ตั้ง1,000 ขวดฉันไม่ยอมเสียต้นทุนฟรีๆหรอกฉันทำเองก็ได้
ไอ้ยะทำไมพูดพันนันนะ
ทำไมจะพูดพันนี่ไหมทำเพื่อฮะ
รอเลี้ยนเหรอ
มาดิเอา มา โถเอ้ยไก่แค่น้ำใบไม้ต้มใส่น้ำตาลทำเองก็ได้ต้นทุนต่ำๆ คงใช้ได้ละมั้งเนี่ย
ตามติดชีวิตดารา เอ๊ะ ทำไมแปลกๆ มาเก็บใบไม้แถวนี้ น่าสงสัยจริงๆ ต้องมีอะไรแน่ๆเลย
เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนมีคนเดินตามมา คิดเองแล้วมั้ง
หายเกือบไป น้องดาวน้องดาว มีเรื่องแล้วแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นมีอะไรนิชา
พี่บ่าวนั่นไม่รู้ว่าไปทำไร
เขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาสินิชา เออ ไปยุ่งอะไรกับเขา
แต่นิชาสังหรณ์ใจว่าพี่บ่าวต้องเอาไปทำไรพี่เรนพี่เรนแน่ๆเลย ไม่ต้องแลเชื่อหัวนิชาสิ
แหมเดือดกำลังดีเลย เพิ่มกลิ่นลงไปสักหน่อย กลิ่นก็เหมือนใช้ได้เลยนะเนี่ย แหมเพิ่มสีซะหน่อย นิดเดียวก็พอแล้วมั้ง โอ้โห เหมือนเด๊ะแหม่สีเหมือนแล้วกลิ่นเหมือนแล้ว ขาดอะไรนะ อ๋อ น้ำตาล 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 กำเดียวคงไม่พอ เอาอีกหลายๆกำแล้วกัน โอ้โหยน้ำใบไม้ก็เหมือนเหมือนกันนะเนี่ยแหมรวยเละแน่เรา ครบแล้วนะครับคุณออม 1,000 ขวด ส่วนนี้ของแถมครับ
ขอบคุณจ้ะ เท่าไหร่จ๊ะ
ทั้งหมด 7,000 บาทครับ
ได้เลย งั้นเดี๋ยวฉันขอชิมก่อนนะ
ครับ
หืม อร่อยกว่าที่กินวันนั้นอีก
อยู่แล้วล่ะครับ ฝีมือผมซะอย่าง ถ้าติดใจก็มาอุดหนุนร้านผมบ่อยๆนะครับ
ได้เลยจ้า
อยากกินนะคะ
นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
นี่เธอกล้าทำกับลูกค้าของฉันแบบนี้ได้ไง
น้ำนี่มันกินไม่ได้นะคะ
ฮะ กินไม่ได้ เธอหมายความว่าไง
มันคือน้ำเก๊กฮวยปลอมค่ะ หนูเห็นพี่เขาเอาเศษใบไม้ไปต้มค่ะ
หมายความว่าไง
เออไม่จริงนะครับคุณออม อย่าไปเชื่อเด็กพวกนี้นะครับ พวกนี้ต้องไม่ชอบผมแน่ๆที่ผมไม่สั่งน้ำจากพวกเขา แล้วก็มาพูดใส่ร้ายผมแบบนี้ เดี๋ยวฉันจะแจ้งตำรวจจับให้หมดเลย
หืมยังจะมาขี้หกแล้ว
พวกเธอมีหลักฐานเหรอ ถึงมาว่าฉันโกหกอ่ะ
ใช่ พวกเธอมีหลักฐานเหรอ ถึงมากล่าวหาเขาแบบนี้
หลักฐานเหรอคะ มีอยู่แล้วค่ะ
นี่ไงคะหลักฐาน
แหมเดือดกำลังดีเลย เพิ่มกลิ่นลงไปสักหน่อย กลิ่นก็เหมือนใช้ได้เลยนะเนี่ย โอ้โหยน้ำใบไม้ก็เหมือนเหมือนกันนะเนี่ยแหมรวยเละแน่เรา
เป็นไงล่ะน้องดาว เห็นไหมเมื่อที่นิชาพูดไว้เลย
อืม เห็นแล้ว แล้วจะทำไงอ่ะนิชา
เรื่องแบบนี้ปล่อยมันไม่ได้ พวกเราต้องเปิดโปง
นี่เธอหลอกเอาใบไม้ต้มมาให้ฉันกินเหรอ
ผมขอโทษครับแต่คุณน้องเขาบอกว่าอร่อยไม่ใช่เหรอครับ
ใบไม้ต้มอร่อยบ้านเธอสิอีเอาใบไม้อะไรมันฉันกินก็ไม่รู้เก็บจากพื้นใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อี ฉันจะฟ้องและเอาเธอไปประจานให้เขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองเลย
คุณออมผมขอโทษครับผมขอโทษอย่าประจานร้านผมเลยนะครับถ้าประจานร้านผมไปผมจะเอาอะไรกินล่ะครับแค่นี้ก็ขายไม่ได้แล้วนะครับ
ก็เรื่องของเธอสิอร่อยก็เอาไปกินเองเลยเอาของหลังรถลุงไปด้วย
ครับผมขอโทษ
ขอบคุณพวกเธอมากๆเลยนะถ้าไม่บอกฉันเกิดเรื่องใหญ่แน่ๆเลย
ไม่เป็นไรค่ะคนที่กระทำความผิดก็ต้องได้รับผลกรรมใช่ไหม
ใช่ จ้า ว่าแต่พวกเธอขายน้ำเก๊กฮวยใช่ไหม
ค่ะ
งั้นฉันสั่งออเดอร์ 1,000 ขวดพรุ่งนี้ส่งทันไหมจ๊ะ
ทันค่ะทันค่ะ เย้ จริงๆนะน้องดาว
ไปเตรียมของกัน
แล้วของผมล่ะครับ
ใครจะไปกินของเธอล่ะรีบยกไปเลย
ครับ
เร็วๆด้วย
ครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลายยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
Lovely Kids Thailand